มามาเดินมา เดินมาเออเกมต่อไป ฟอนมานำฟอนมานำ ยางมายางมา
ให้จับมือไปเล่นบ่
เออมายางมา
เออยางมา
ยางมายางมา
ยาง
เบียร์ให้ดีๆเบียร์
ก็เริ่มพัดพรากจากกัน
แล้วเขาก็พัดพรากจากกัน หามาเมื่อจับหนาเด้อ เอา เอาพ่อหากันเลยพ่อ ส่งเสียง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หามาเมื่อจับหนาเบิ่งเด้อไม่จริงเด้อ ห้อง โอ้ยมันง่ายโพดพยุทธ
ว่าไงเอาละคันมันหาเห็นเอา
อย่ามือจับหนา
เอาย้อนย้อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตกซิกแล้ว
เฮ้ยเอาเอาพออุ้ยสิพอแล้วอุ้ยสิพอแล้ว
ว่ากันว่ามือเดียว เป็นเนี่ย
ห้ามเบ้าห้ามเบ้าจานบับ
อยู่ซ้าย
ใส่แล้วใส่แล้วหัวใส่
ได้ขวาได้
ได้อีก
ได้
ซ้ายซ้าย
ใช่ เอา
เอาสูงไปยินเสียง
จะสีฟังไปดอกไว้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ใด ผู้ใดคือซูนข่อย แต่ว่า อุ้ยอุ้ย อะไรยินอะไรยินอะไร งอกงอกขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นจะได้วะเดี๋ยว
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ใส่เนี่ย ใส่
เดี๋ยว เสียง มันจะใส่ละจู
เอาให้ห้องหากัน ให้ห้องหากัน
ผัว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 
ผัวผัว
เอออยู่นี่ละ
เฮ้ยไกลแล้วไกลแล้ว
ไกลแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอยู่ใส่นอกไปนี่เนาะ
ติดลิขสิทธิ์ป่ะนี่
ใส่ละจู แมนบ่นี่เอาแมนบ่เอา
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
จากเป็นเพียงยังกว่านี้
เฮ้ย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  ตรงไปเบียร์เบียร์เอาไปตรงไปเบียร์เบียร์ตรงไป
เอาแล้ว
ขวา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 ซ้ายซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง ตรงไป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 ตรงกอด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 
โอ้ ชุดใส่
กอดกอดเลย จานบาตรงไปเอาขอจะบอกจานจานบาตรงไป จานบาตรงไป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  ตรงไป
ได้นิดนิด
ขวาขวานิดนึง ขวานิดนึงตรงไปตรงไปตรงไปเลยตรงไปเลย
สองเก้าสอง
สองเก้า
สองเก้า
หนึ่ง ไปอีก
อีก
หนึ่ง
กอด
ซ้าย
กอดกอด
เดินหน้าอีกซ้าย
ซ้ายซ้ายกอด
ต้นไม้ใส่
เอาให้ห้องหากันเอา ให้ห้องหากันอยู่ใส่ไปสิ
ผัวเมียผัวเมีย
เฮ้ยไกลเลยเฮ้ย นี่เนี่ยคือหมาเนี่ยเฮ้ย
ไกลใกล้แล้วใกล้แล้ว
ยังไงแน่เดี๋ยวนี้
ใกล้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
กอดกอดเลยกอดเลย
กอดกอด
กอดเลย เฮ้ยไกลเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นิดนึง อีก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 เอาใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้
กอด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 
แล้วเขาก็เจอกัน
แล้วทั้งสองก็เจอกัน
มาไปนี่ นั่งลงนั่งลงเอาปลาออก อีกน้อยหนึ่ง
ฮะ
ปลาออก นั่งอ่านคุกเข่า คุกเข่า
เกา
คุกเข่าเบียร์หันหน้าใส่กัน
หนาใส่กันอีกแล้ว
หันหน้าใส่กัน
จูบบ่
บอบอ เอาคุกเข่า เฮ็ดให้มันได้ นั่งนั่งคุกเข่าเบียร์ เฮ็ดมือเอามือค้ำลงเฮ็ดคือหมาเห็นไหม เออเออจังสิทันมาทันมา แล้วก็เฮ็ดพร้อมกันเด้อ เฮ็ดให้มันได้เอา พอหยุด
อ่ะ
พอหยุดแจกจนกว่าสิครบนี่หนึ่งหมื่นบาทนี่
เอ
แจกแจกจน แจกทีละพัน
ทีละพันทีละพันเอา
อ่า
เอาขึ้นหลายกว่าหมู
อ่ะหนึ่งสอง อย่าท่านแจกไหนเอาให้เฮ็ดให้มัน หนึ่งสอง
ทีละพันประยุทธ์
เอา เอาเอาให้ให้ก่อนพันหนึ่งเอา
เออ
อ่า
เออ
ให้พลพันก่อนเอา
เอา
คนละพันเออเอา
เอาเฮ็ดบาทนี่ทำเฮ็ดบ่ได้เด้อ
หันไปทางพุ่นหันไปทางกล้อง
บ่ให้มัน
เห็นใกล้ใกล้
เฮ็ดใกล้ๆกัน
เร็ว
ใกล้
ตีกัดกันแล้ววันนี้
ใกล้ใกล้
หนึ่งสองสาม
มันไกลกันโพด
มันบ่ได้ได้แน่นี่มันบ่ได้นะ
เขาอีกเขาอีก
เอาเอาให้ให้พลพันเอา
เอามันต้องเขามาฮอดนี่เอานี่เอา
เอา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 หนึ่งสองเอาหนึ่งสอง
เออเอา
เอาให้พลพัน
เอา คนละพัน
เอาเฮ็ดไหมบัดนี้เอาเฮ็ดให้ขอขอโดนโดนแนว
เอา
หนึ่งสอง
เข้ามาเข้ามาเข้ามาอีก
บุรุบัดนี้
เอามาเนี่ย
โอ๊ยไป
เอา
คนปวดเยี่ยวนะเดี๋ยว
แจก
เอา เอาเอาอีกเอาขอโดนโดนแน่
ขอโดน
มันให้ไหลเลยนะ นี่ไหม หนึ่ง บอบอต้องปิดบ่ต้องปิดเอาสดๆเลยเอา
ๆเอา
หนึ่งสอง
เข้ามาเข้ามาเข้ามาอีกมันบ่ทันเข้ามาอีก
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เอา
หนึ่งสอง
เอา ว้าวเรามีบ่ได้เรามีเฮ็ดนิดเดียว
บ่ได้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 อีเบียบ่ได้เลย
เอาเดี๋ยวบ่ได้เลย
เอาบ่ต้องเอาเงินใส่หน้าให้เขานี่กันเอา
อืมเอา
มันช็อตเด็ดเลย
ช็อตเด็ดเนี่ยนี่ว่าสั เอาสองใบสุดท้าย
เอาหนึ่งสอง
ครับคนละขาคนไม่จากกันซะสนเอา
เอาหนึ่งสอง ให้แต่จานบาทอีเบียบ่ผ่าน
เออ นี่
เอา
ว่าแล้วไง
มึงมาเลยเอาเอามึงเฮ็ดดูดูเฮ็ดอาจารย์บาทอาจารย์บาทต้องเฮ็ดให้เบียร์เฮ็ด เอา เอาเฮ็ด
หนักกับผ้ากันหัวเหรอ
เอา เอามันหนึ่งเอา
เอาสนะ
เอารอบสุดท้ายไปเนี่ยเอา
เอามีเราจะใส่สิ
เอา
นี่คนละหาพันเด้ เอา
เอา
เอาโดนๆได้บัดนี้เด้อหนึ่งสองสาม เอาเอาให้
อ่าหาแต่เนี้ย
เอาขอบคุณอัน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเรามาที่เอา
ใจดี เอา เอาขอบคุณนะ
ขอบคุณ
เอา
ย้ำมา
นำมาพี่
เดี๋ยวกำลังกำลังบ้าบ้า
เอา
โอ้ยโอ้ยเวียนหัว
โอ้น้ำลายตามตาไหลโอ้
น้ำตาไหลมันเสียง
เอา
อ่าขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอบคุณ ให้แม่ลำลำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง ยิ่งรวยยิ่งรวยยิ่งรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
เฮงๆปังๆครับ
ให้มาก มือหนึ่งกับหายรวยมือหนึ่งมือเท่านะคะ
สุขภาพแข็งแรงแม่ครับ
อ่า
ให้ได้หลายๆเด้อ
สาธุสาธุ สาธุ เอามวนกรุ๊ปแหละครับมื้อนี้โอ้ สุดยอด
เปิดไปไปถึงกระเทยลิขสิทธิ์บ่เนี่ย
เอา
กอดกอดเรากอดถึงต้นไม้ ตัวหัก
อ่ะ
ต้นไม้ต้นไหนเนาะ ต้นนี้แล้วแท้
ปาโกเจ้าได้หัวบ่
เอาหาเพิ่งเอาเด้อ
ปาโก เจ้าได้หัวบ่
ที่แรกว่าคือญี่ปุ่นก่อนที่แรกว่ามันไปพุ่นเด้ว่ามันมันไปพุ่นเด้
อ่ะเปิดกันครับสวัสดีครับ